พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานรับมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า จากประเทศจีน ภายใต้ชื่อวัคซีนโควิด สิบเก้า คืนรอยยิ้มประเทศไทย ที่อากาศยานสุวรรณภูมิ ทั้งนี้วัคซีนล็อตแรก สองแสน โดส เป็นวัคซีนจากบริษัทซิโนแวคไบโอเทคจำกัด ขณะเดียวกันวัคซีนจากแอสตราเซเนกา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส ส่งมาถึงเมืองไทยในช่วงบ่ายวันเดียวกันค่ะจากนั้นวัคซีนทั้งสองยี่ห้อถูกขนส่งไปถึงคลังเก็บวัคซีนสีเพชร จังหวัดสมุทรปราการ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีตรวจนับ และเก็บตัวอย่างวัคซีนที่เข้ามา เพื่อส่งไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อตรวจสอบคุณภาพ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สาม วัน เมื่อทุกอย่างผ่านแล้ว จะกระจายเพื่อฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย สิบแปด จังหวัด โดยนายอนุทินได้มีการแกะกล่องและโชว์วัคซีนตัวจริงขวดแรกของไทย ซึ่งเป็นของซิโนแวค อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีจะประเดิมฉีดวัคซีนเข็มแรกของประเทศ โดยเป็นวัคซีนจากแอสตราเซเนกา และตามด้วยนายอนุทินฉีดวัคซีนซิโนแวค ที่สถาบันบำราศนราดูรในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ทั้งนี้นายอนุทินกล่าวว่าวันนี้เลิกพูดได้แล้วว่าประเทศไทยไม่มีวัคซีน แต่พูดได้คำเดียวว่าวันนี้ประเทศไทยมีวัคซีนในมือมากที่สุดในทวีปเอเชีย และถ้านับจำนวนประชากร หรืออัตราส่วนประเทศไทยก็ไม่แพ้ใครในโลกนี้